สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่าน้ำครับผม ผมนอกครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาทอดปลากระพงครับผมมาดู วิธีทอดปลากระพงครับผมทอดยังไงไม่ให้มันติดกระทะครับผม ปลากระพงครับ ก่อนอื่นเราก็มาใส่แป้งก่อนครับพี่น้องใส่แป้งทอดกรอบนี่ บ่ได้เป็นเขาดอก วิธีการใส่แป้งเราบ่ต้องใส่หลายครับพี่น้อง ใส่พอประมาณ พอประมาณซั่น ถ้าใส่หลายมันสิเป็นซุป ปลากระพงซุปแป้งครับผม อันนี้เอาก็มาเบิ่งวิธีการทอดกันครับ ต่อมาครับเราก็ตั้งไฟขึ้นครับพี่น้องเทนำ้มันลงครับ คลิปก่อนนั้นทอดปลาดุกฟูกระทะดำขอโทษด้วยครับพี่น้อง ลืม อันนี้ เลิกใช้เลยกระทะตัวนั้นทีนี้ไม่ใช่กระทะ กระทะสแตนเลสครับผม เอามาเบิ่งวิธีการทอดครับ วิธีการทอดไม่ให้มันติดกระทะครับ พอเราเปิดไฟฮ้อนจะน้อย ถ้าคนบ่เป็น ทอดตอนแรก เฮาสิเอาทางนี้ลงก่อนครับพี่น้องนี่นี่ทางนี้ลง ทางนี้ห้ามบ่เอาลง ถ้าคนบ่เป็นนะครับอันนี้อันนี้ลงก่อน เอาลงไปเลยครับ ทอดแบบไม่ติดกระทะ หลังจากที่เฮาเอาลงไปเลยครับพี่น้อง ปลานี่เฮาเฮาเฮาบ่ต้องไปแตะมันเด้อครับ เพราะว่ามันสิหัก เพราะว่ามันสิเพ ล่อล่อล่อจนกว่ามันแข็งแข็งเฮาเฮาคอย คอย คอยกลับมันครับพี่น้อง เวลาลงปุ๊บอย่าไปเอาอย่างไปจิ้มไปเจิมมันเดี๋ยวมันจะ แตกครับพี่น้อง หลังจากเขาปล่อยมันแข็งกันแล้วครับพี่น้องวันนี้เขาก็จะมากลับหนามันนิดนึง ครับเอาด้ามเนี่ยลงนิดเดียว แค่นี้เขาก็ได้ปลากระพงกรอบแล้วครับ ทีนี้เขากลับมาปิดไฟครับพี่น้อง ปิดไฟแล้วก็หงายขึ้น เราก็ได้ปลากระพงแล้วครับพี่น้อง และแล้วเราก็ได้ปลากระพงครับผม ปลากระพงทอดแบบสวยๆ ครับพี่น้อง หางมันนี่ตกแต่งน้อยหนึ่ง อ่า โอเค เสร็จแล้วครับพี่น้อง ปลากะพงทอด แบบไม่ติดกระทะครับผม นี่ คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับผม